ถ้าบอกว่ามันมีอุตสาหกรรมที่ยังทำกำไรได้เยอะใครจะไปคิดใช่ป่ะว่าอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้เยอะเนี่ยแหละคืออุตสาหกรรมที่คนเสี่ยงตกงานมากที่สุดลองฟังข้อมูลจากคลิปนี้ดูนะ ใครที่ยังสบายใจแล้วคิดว่าฉันนี่กำลังทำงานในอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้เยอะนะอุตสาหกรรมที่มั่นคงลองดูนี่ก่อนนะเริ่มต้นจากสัญญาณทั่วโลกที่กำลังทยอยเกิดขึ้นค่ะข้อมูลจาก Citi GPS ตำแหน่งงานทุกอุตสาหกรรมจ่อโดน AI แย่งงานและดูจากชาร์ตนี้นะสายงานที่ดูมีโอกาสที่จะโดน AI แย่งงานเยอะที่สุดเลยคือสายงานธนาคารค่ะ เสี่ยง 54% รองมาก็คือประกันภัยนะคะมีโอกาสโดน 48% แล้วรองมาก็คือพลังงานเสี่ยงโดน 43% ค่ะ Bloomberg ยังรายงานด้วยนะคะว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ย 200,000 ตำแหน่งงานในสายงานธนาคารจะถูก AI ถูกแบบพวก automation เนี่ยมาแทนที่ค่ะหรือถ้าเกิดว่าไม่โดน AI มาแทนที่ก็จะโดนแทนที่ด้วยมนุษย์ที่ควบคุมหรือว่าเชี่ยวชาญในการใช้ AI เก่งๆเนี่ยเข้ามาทำงานแทนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารใหญ่ๆเนี่ยค่ะเขาเป็นศึกแบบแย่งตัวคนที่เป็น AI Talent คนที่เก่ง AI กันนะคะ CEO ของ DBS ธนาคารยักษ์ใหญ่ออกมาบอกเลยค่ะว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะปลดพนักงานประมาณ 4,000 คนแล้วจะเอา AI เข้ามาทำงานแทนส่วน Citi Group นะคะธนาคารใหญ่อีกแห่งหนึ่งก็คือบอกเลยว่าจะปลดพนักงาน 20,000 คนค่ะเพื่อที่จะลดต้นทุนให้ได้ 87,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งบางคนคิดว่าแบบ จริงเหรอมันจะเป็นแค่แบบธนาคารต่างประเทศหรือเปล่าธนาคารไทยจะเป็นด้วยเหรอเพราะว่าดูจากผลประกอบการล่าสุดคือยังทำกำไรได้เยอะอยู่เลยแต่ว่าผู้คนจะต้องรับทราบเอาไว้นะคะว่าคือตอนนี้ผลกำไรมันอาจจะเกิดขึ้นจากที่เขาแบบกำลังลดต้นทุนโดยการลดพนักงานแล้วเอา AI เข้ามาแทนที่ค่ะ ถ้างั้นเรามาดูกันที่ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนะคะอ่ะมองเลยธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่สุด 4 อันดับแรกในประเทศไทยโอเคตอนนี้ยังทำกำไรหลักหมื่นล้านกันทุกที่เลยแต่ตัวเลขกำไรตรงนี้เราจะต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะเพราะว่าโอเคแบงก์ยังมีกำไรใช่ปะแต่ แบงก์ก็เสีย รายได้หลักๆไปแบบหลายช่องทางแล้วนะอย่างเช่นค่าธรรมเนียมแต่ก่อนเราโอนเงินใน mobile banking อะไรเงี้ยก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมใช่ปะแต่เราไม่เสียกันนานแล้วนะมันก็เลยทำให้ธนาคารจะต้องหาโมเดลธุรกิจในการทำรายได้ใหม่ๆแถมยังจะต้องจ่ายต้นทุนในการแบกพนักงานธนาคารจำนวนมากเอาไว้แล้วก็ยังต้องเจอโจทย์ใหญ่หลายเรื่องอย่างแบบคู่แข่งใหม่ๆพวก Non-Bank แล้วก็บริษัทเทคขนาดใหญ่ที่มาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของธนาคารอันนี้ก็คือเยอะอยู่ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาธนาคารเองก็จะต้องปรับตัวเอา AI เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดต้นทุนซึ่งตรงนี้ทุกคนเจอหมดนะอย่างเช่นเอา chatbot เข้ามาช่วยในการตอบคำถามลูกค้าไงทำให้บริการมันเร็วขึ้นคือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้เราโทรเข้าธนาคารถ้าไม่แบบคอขาดบาดตายมีเรื่องอะไรใหญ่โตอย่างเงี้ยก็คือ คุยกับ chatbot แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตอบคำถามเราให้หมด ซึ่งมันก็เร็วขึ้น แล้วก็ให้บริการได้ครอบคลุมมากขึ้นใช่ป่ะ แล้วเขาก็เริ่มใช้ระบบdata บวก IT อะไรเงี้ยมาวิเคราะห์ในการที่จะแบบช่วย support customer service ไป แต่อย่าลืมนะว่าเอาแค่ตรงเนี้ยแค่ตัว call center ที่หายไปอ่ะคือตำแหน่งงาน call center หายไปแล้วนะ บวกกับสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้ เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลกมันทำให้การทำงานอะแม้กระทั่งคุณหรือใครก็ตามที่ทำงานอยู่ในสายงานแบงก์อะเรียกว่า safe zone ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกหรือว่าเศรษฐกิจไทยก็คือแข่งกันหวาดเสียวอยู่เลย สงครามการค้าสหรัฐอเมริกากับจีนโอเค ตกลงกันได้ประมาณนึงแบบpause pause 90 วัน แต่อย่าลืมนะว่า pause ก็คือ pause pause ไม่ได้ cancel จ้า pause เนี่ยมันก็แปลว่ายังมีโอกาสที่จะกลับไป ข้อตกลงแบบ แย่ได้อยู่นะ แล้วต่อให้สมมติว่าหลังจาก pause ไป 90 วันแล้วมันกลับมาที่แบบให้เป็น scenario ที่ดีที่สุดเลยว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย tariff ที่อเมริกาตั้งเอาแค่ 10%พอขั้นต่ำดีที่สุด 10%ก็ยังเป็นความเสี่ยงค่ะ เพราะว่า 10%คือ 10%ที่หายไปจากกำไร แล้ว 10%ที่หายไปจากกำไรมันคืออะไร มันคือ cash flow มันคือเงินที่หมุนเวียนในบริษัท มันไม่ใช่แค่กำไร มันเป็นแบบเงิน fixed cost เป็นเงินค่าจ้างพนักงานด้วยไง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องถามกับตัวเองก็คือว่าจินตนาการตำแหน่งงานของเราที่กำลังอยู่ในบริษัทตอนนี้นะ คิดเลยอะทุกคนคิดเลยว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำตำแหน่งอะไรทำหน้าที่อะไรกันอยู่ แล้วคิดว่าถ้าไม่มีเราอะเอา AI เข้ามาทำงานแทนเราได้ไหม ได้หรือยัง แล้วจะบอกว่าคำว่าเอา AI เข้ามาทำงานอะอย่าคิดว่ามันแค่แบบการใช้ Chat GPT นะ มันไปไกลกว่านั้นแล้วเยอะมากๆ ยุคนี้ไม่มีงานไหนไม่เสี่ยงอีกแล้ว แม้กระทั่งคนที่ทำงานในแบงค์ที่บอกว่าอาชีพนี้มั่นคงอยู่ยาวๆไปเลย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วดิต่อให้แบงค์ยังทำกำไรได้อยู่ ต่อให้ตอนนี้พนักงานยังได้โบนัส ต่อให้ตอนนี้พนักงานยังได้เงินเดือนขึ้นอยู่ แต่อนาคตอันใกล้คือมันมองเห็นแล้วไงว่า AI มันจะมาแทนที่คุณได้นะ เพราะฉะนั้นทรายทำคลิปนี้ขึ้นมาก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนน่ะลุกขึ้นมาพัฒนาทักษะ AI เรียนรู้การใช้ AI กันให้แบบจริงจังเลย ใช้ AI เป็นเครื่องมือของเราค่ะ ใช้ AI เป็นทีมของเรา เพราะสิ่งเดียวที่จะมาแรงกว่า AI ได้ คือมนุษย์ที่เก่ง AI ค่ะ มนุษย์ที่สามารถควบคุม AI ได้อย่างเชี่ยวชาญ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะศึกษาแล้วมีความเชี่ยวชาญในการใช้ AI แล้ว แต่ถึงวันหนึ่งเนี่ยบริษัทของคุณยังปลดคุณออกจากงานอยู่ดี คุณก็จะยังเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสและมี skill ในการใช้ AI นั่นแปลว่าต่อให้คุณโดนปลดจากงานที่คุณจะทำอยู่ตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าคุณมี skill ในการใช้ AI คุณอยู่รอดที่ไหนก็ได้ค่ะ คุณจะยังทำมาหากินได้ และคุณก็จะยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้โดยการมี skill AI นะคะ